สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ มียันม่านะครับ150นะครับ นี่ตัวนี้โอ้โหแกบอก จัดเต็มนะครับ เต็มขนาดไหนวะเนี่ย เต็มจนล้น นะครับ ก็ เขาบอกว่าเช็คปลอกลูกแหวนนะครับ แล้วก็ ใส่แคป แล้วก็ชุดไล่ข้างมีแล้วนะครับ แล้วก็ทำเบาโต แล้วก็ อะไรวะ กึ่งโม่นะครับ ก็น่าจะเต็มแล้วครับเขาบอกเต็มนะครับ <laughs> แต่เต็มได้แค่ไหนไม่รู้นะครับ เพราะว่ายันม่าเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับถ้าทำแบบระดับนี้นะครับ แนะนำให้เปลี่ยนก้านเลยนะครับ เพราะว่าก้านเดิมเนี่ย ยังไงก็มีโอกาสที่จะขาดแน่ๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลย เครื่องมันมาคู่ตัวนะครับ อย่างก้านนะครับ คราวนี้ เวลาเรามาเจอพวกแคมนะพวกอะไรที่มันรอบมันจัดขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ บางทีก้านเดิมมันอาจจะทนไม่ไหว เลยอยากให้เปลี่ยนเป็นก้านแท้เหมือนเดิมตอนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ของ NMR ทำมาแล้ว แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ อันนี้ใช้ของแท้ไปก่อนนะครับ แต่แนะนำนะครับให้เปลี่ยนเลยนะครับสำหรับรถแคมนะครับ เสียเงินแค่หลักพันกว่าบาทนะครับ แต่ถ้าขาดขึ้นมานี่เสียหลักหมื่นนะครับนี่ฝากไว้คิดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต ยกขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับผม นะครับ ก็ ตอนนี้ก็เดี๋ยว จะติดฟังเสียงสักหน่อยดีกว่า มา นะครับ ก็เดี๋ยวเราติดไปฟังเสียงก่อนนะครับ โอ้น้ำมันเต็มเลยวะเนี่ย ไอ้น้องเล็งอะไรหน่อยแบมือนะ แบ โอ้ เงียบดีจะได้นะครับ <laughs> เอาลื้อเลยไอ้นี่ไอ้น้อง เดี๋ยวก็เอาตัวใหม่มาลื้ออีกตัวนึง โอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลื้อแป๊บนึงนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็โอ้ตัดสินใจเลยนะครับ เปลี่ยนปลอกใหม่เลยดีกว่านะครับ เพราะว่าของเดิมเนี่ย มันกินเริ่มเป็นร่องแล้วนะครับ อันนี้ปลอกเดิมเข้าไปไหนช่าง ตอง ปลอกเดิมป่ะ เดี๋ยวเอามือลูบดูนะครับเนี่ยนะมันจะเป็นร่องแล้ว ก็มันไม่ดีก็เปลี่ยนเลยนะครับ นี่ นะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวกำลังหลบวาล์วนะครับ ฮะเอาเหล็กรอง เหล็กรอง ก็ลบวาล์ว เฮ้ยไม่ใช่ลูกนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะได้เป็นแคมเบอร์1บวกนะครับ เดี๋ยวให้ช่างเขาหลบวาล์วแป๊บหนึ่งครับผมนะครับอันนี้ก้านนะครับผมจะแนะนำให้ปิดเพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่มันจะขาดได้นะครับก้านนะครับ นี่หลบวาล์วเรียบร้อยนะครับหลบไม่ขาดไปเลยนะครับไม่มีผลอะไรนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบเลยนะครับผม อันนี้เขาบอกมีซีลไรรั่วบ้างว่าช่าง ลองดูให้หน่อยเด้อ ถ้ามีซีลรั่วอะไรก็เปลี่ยนไปเลย โอเคนะครับผม นะครับตอนนี้ก็วาล์วโตนะครับเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับนี่เปิด port ให้แล้วนะครับนี่นะครับ เป็นวาล์ว38 cc นะครับ นี่ port นะครับเปิดแล้วยังให้แล้วนะครับนี่ ก็เดี๋ยว จะต้องเปลี่ยนสปริงวาล์วนะครับเป็นสปริงกดใหญ่นะครับเดี๋ยวจะต้องเจาะตัวนี้นะครับ เพื่อจะฝังนะครับ ฝังสปริงลงไปนะครับเพราะว่าสปริงเดิมมันเป็นสปริงเล็กนะครับ ไม่ใช่สปริงแคมนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยว มาดูชุดฝาข้างหน่อยนะครับ นะครับชุดฝาข้าง ตัวนี้เดี๋ยวจะถอดขากำนามาตัดถอดแล้วใช่ไหม ตัดแล้วเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับมันจะชนนะครับลองกดดูดิ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวถอดเบี้ยวเดี๋ยวเอาไป แคมก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเบี้ยวเดิมเดี๋ยวไปเดินนะครับเพราะว่ามันมีชุดไล่ข้างอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยว แคมจะใช้เป็น1บวกนะครับ1บวก1บวก นี่เบอร์นี้นะครับอันนี้เมื่อกี้เสร็จนะครับนี่ หัวจะหนาๆหน่อยนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เป็นไงน้องหวยออกยัง อ๋อยังไม่เห็นเลขเหรอ ไอปิดทากาวได้น้องนา นะครับก็อันนี้ฝาข้อวาล์วก็เปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าของเดิมมัน ไม่รู้เอาอะไรใส่มาเนี่ย อันไหนนิ้วใครเนี่ย เมื่อกี้ฝาใครอ่ะ อยู่ตรงนั้นอ่ะ
ฝาที่มีกาวอ่ะ
เออ
ถ้าฝาที่มีกาวอันนี้
ฝาเขาหรือฝาเราเนี่ย
มีกาวข้างใน
โอ้ยเห็นฝาเราเนี่ย มันก็ทำมาได้นะ เอาเขาเก็บฝาเราไว้ แม่แล้วมาวางรวมกันเราก็ดูของเขา เอ้าสรุปแล้วใช้ฝาเดิม <laughs> แหม อันนี้ฝาเดิมที่ฝาเราเก็บไว้ ฝาเดิมยังดีนะครับ เนี่ยเรามาวางคู่กันเลยนะเนี่ย โอ้โห เอาโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บนึง
จะเลือกฝาอันไหนอันนี้
อันนี้นี่ใช้ฝาเก่ามัน
ไม่ขึ้นตักตัวเออพี่เลยแล้วอันนี้ฝาเครื่องไหน
ยันทิ้ง ยันฝาเราเลยฝาเครื่องทำขาย อ่ะโอเคนะครับ นะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยว จะลองกำลังให้ดูหน่อยเปิดท่อเลย ปล่อยดิ เป็นไงช่างตอง ถือว่าเคกยังเคกดีอยู่นะครับอันนี้เบี้ยวฟันหนึ่งนะครับ ช่างใหม่ดิ โอเค ลองมามาแดมดังนะครับ ก็โม่นะครับเกิดเหลือกิโลปนด
7
17 โล วินเขามีมาแล้วเนี่ย
เป็นแดง
วินใส่เลย ก็โอเคเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปเก็บ ไอ้ชาร์ปเดี๋ยวไปเก็บตัวนี้มีชาร์ปเขามีแถมมากับก้านนะครับ โอเคนะครับก็ เดี๋ยวให้เจ้าของลองเอาไป test งานจริงดูนะครับว่าจะวิ่งเป็นยังไงนะครับ จะดีก็เดิมหรือแย่ก็เดิมนะ โอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับอยากจะได้สเต็ปไหนก็ทักมาเบอร์นี้นะครับ 087 312 7989 นะครับแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ